สวัสดีค่ะ เรียนอาจารย์คณะวิศวกรรมศาสตร์รายวิชา ที เอส อี หนึ่งศูนย์หนึ่ง วันนี้พวกเราจะมานำเสนอในหัวข้อการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ในทางวิศวกรรมค่ะ โดยกลุ่มของเรามีการรวมกันของวิศวกรรม สอง สาขาด้วยกันคือ หนึ่ง วิศวกรรมไฟฟ้า และ สอง วิศวกรรมอุตสาหการค่ะ เทคโนโลยีที่เราจะนำมาประยุกต์ใช้กับงานหรือปัญหาทางวิศวกรรมคือ เราจะเอามาใช้ในระบบคอมพิวเตอร์หรือซอฟต์แวร์ที่ออกแบบให้ทำงานที่ต้องใช้ปัญญาของมนุษย์ค่ะ เช่น การจดจำรูปภาพ การตัดสินใจ การคาดการณ์ หรือการสื่อสาร โดยทั่วไปจะออกจะแบ่งออกเป็นหลายรูปแบบค่ะ แต่ว่า เอ ไอ จะมีความสามารถหลักๆ สาม ด้านที่ใช้ในงานวิศวกรรมค่ะ คือ หนึ่ง Machine Learning การให้ระบบเรียนรู้จากข้อมูล และ สอง Deep Learning การใช้โครงข่ายประสาทเทียม Neural Network วิเคราะห์ข้อมูลซับซ้อน เช่น รูปภาพ เสียง และสัญญาณค่ะ แล้วก็ สาม Optimization Algorithm ค่ะ คือการพาทางเลือกที่ดีที่สุดจากหลายล้านแบบ เช่น วางแผนการผลิต หรือจัดการโหลดไฟฟ้า เอ ไอ จึงช่วยให้ระบบวิศวกรรมตัดสินใจได้เร็วขึ้น แม่นขึ้น และอัตโนมัติขึ้น โดยอาศัยข้อมูลจากเซ็นเซอร์ เครื่องจักร และระบบไฟฟ้าค่ะ
ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นหัวข้อ เอ ไอ ในวิศวกรรมอุตสาหการ Industrial Engineering ค่ะ เอ ไอ ในวิศวกรรมอุตสาหการนะคะ จะเน้นการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต ลดต้นทุน ลดของเสีย แล้วก็ปรับปรุง supply chain ค่ะ หนึ่ง. Predictive Maintenance ซ่อมบำรุงเชิงพยากรณ์ ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะก็คือ หนึ่ง. เครื่องจักรเสียแบบไม่คาดคิดทำให้ไลน์ผลิตต้องหยุดแบบกระทันหันค่ะ สอง. ค่าใช้จ่ายในการซ่อมฉุกเฉินจะสูงกว่า สองถึงสาม เท่าของการซ่อมปกติค่ะ สาม. ต้องใช้คนตรวจเช็คเครื่องจักรเป็นประจำทำให้เสียเวลาและเกิดความผิดพลาดค่ะ เอ ไอ นะคะจะแก้ปัญหาโดยการที่ เอ ไอ เนี่ยจะเก็บข้อมูลจากเซ็นเซอร์ค่ะ เช่น ความสั่น ความร้อน กระแสไฟ หรือว่าเสียงที่ผิดปกติค่ะ จากนั้นจะใช้ เอ็ม แอล หรือว่า ดี แอล นะคะ วิเคราะห์pattern หาสัญญาณที่บอกว่าเครื่องกำลังจะเสียค่ะ เช่น เมื่อแบริ่งเริ่มสั่นผิดปกตินะคะ เอ ไอ จะแจ้งเตือนว่าเหลือเวลาการใช้งานอีก แปดสิบ ชั่วโมง เมื่อแรงเสียดทานเพิ่มขึ้น เอ ไอ จะคาดว่ามีรอยสึกบางจุดค่ะ และเมื่อความร้อนของมอเตอร์สูงขึ้น เอ ไอ จะคาดว่าฉนวนเริ่มเสื่อมค่ะ ผลลัพธ์นะคะก็คือ หนึ่ง. ลด downtime ได้ สามสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ สอง. ลดต้นทุนซ่อมได้มากค่ะ สาม. วางแผนซ่อมได้ถูกจังหวะค่ะ แล้วก็ไม่กระทบต่อกำลังผลิตรวมค่ะ
สอง นะคะ Production Scheduling Optimization ปัญหาที่เกิดขึ้น ไลน์ผลิตมีคอขวดทำให้throughput ลดลง การเปลี่ยนผลิตภัณฑ์ทำให้เสียเวลา demand ของลูกค้าเปลี่ยนบ่อยทำให้ต้องจัดแผนใหม่ เอ ไอ แก้ปัญหาอย่างไร ในโรงงานที่มีออเดอร์หลายรูปแบบ เอ ไอ จะใช้อัลกอริทึม เช่น Genetic Algorithm Reinforcement Learning เพื่อเลือกลำดับการผลิตที่ลดเวลารวมมากที่สุด ลดงานค้างในไลน์จัดลำดับเครื่องจักรตามความเร็วและความพร้อม เอ ไอ จะประเมินตัวเลือกหลายล้านรูปแบบ และเลือกชุดที่cost ต่ำที่สุด loss ต่ำ loss น้อยที่สุด ผลลัพธ์ก็คือไลน์ผลิตไหลลื่นขึ้น ลด lead time สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ลดกำลังการผลิตโดยไม่ต้องซื้อเครื่องเพิ่ม
สาม. Computer Vision สำหรับตรวจสอบคุณภาพสินค้า ปัญหาในโรงงาน หนึ่ง. การตรวจสอบด้วยสายตามนุษย์มีโอกาสผิดพลาดสูง สอง. ทำงานไม่สม่ำเสมอเมื่อคนตรวจล้า สาม. ต้องใช้แรงงานจำนวนมาก เอ ไอ ทำงานอย่างไร เอ ไอ ใช้กล้องความละเอียดสูง และ Deep Learning วิเคราะห์ภาพแบบเรียลไทม์ ซึ่ง เอ ไอ สามารถตรวจจับได้ทั้งรอยแตกร้าว สีผิดปกติ ชิ้นงานบุบหรือบิด รอยไหม้จากเลเซอร์ ขนาดไม่ตรงสเปค ข้อดีสำคัญ หนึ่ง ทำงานได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สอง ตรวจจับจุดบกพร่องระดับมิลลิเมตร สาม ให้คะแนนคุณภาพสินค้า พร้อมระบุชนิดความเสียหาย ผลลัพธ์ ลดของเสีย เพิ่มความสม่ำเสมอของการตรวจ และเก็บข้อมูลเพื่อปรับปรุงเครื่องจักรต้นทาง สี่ Supply Chain Optimization การใช้งานต่อ พยากรณ์ความต้องการสินค้า ควบคุมระดับสต็อกให้เหมาะสม เลือกเส้นทางขนส่งที่ดีที่สุด คำนวณเวลาส่งมอบแม่นยำ ผลลัพธ์ ลดสต็อกส่วนเกิน ลดค่าขนส่ง และส่งของทันเวลาแม่นยำขึ้นมาก
ต่อไปนะคะจะเป็นในส่วนของ เอ ไอ ในวิศวกรรมไฟฟ้าค่ะ Electrical Engineering ส่วนมากเน้นความเสถียร ความปลอดภัย และการจัดการพลังงานค่ะ ตัวอย่างที่ หนึ่ง Load Forecasting พยากรณ์โหลดไฟฟ้า เราจะพบปัญหาที่ต้องแก้ไขได้แก่ หนึ่ง โหลดไฟผันผวนตามวัน เวลา ฤดูกาล สอง หากคาดการณ์การโหลดผิดอาจทำให้ค่าใช้จ่ายสูง หรือเสี่ยงไฟดับได้ค่ะ เราสามารถใช้ เอ ไอ นะคะ มาช่วยในการทำงานโดยการให้ เอ ไอ ใช้ข้อมูลการใช้ไฟย้อนหลัง อุณหภูมิ ความชื้น วันหยุด พฤติกรรมผู้ใช้งาน เพื่อทำนายการโหลดล่วงหน้าตั้งแต่ระดับนาที ชั่วโมง หรือวันค่ะ เช่น เอ ไอ คาดการณ์ peak load เวลา สิบเก้า นาฬิกา เมื่อเวลา สิบเก้า นาฬิกา ระบบเตรียมเปิดโรงไฟฟ้าสำรองค่ะ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะคะ หนึ่ง ใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ สอง ลดความเสี่ยงการ overload สาม ช่วยวางแผนพลังงานหมุนเวียนค่ะ ตัวอย่างที่ สอง นะคะ Smart Grid ระบบไฟฟ้าอัจฉริยะ องค์ประกอบหลักได้แก่ หนึ่ง Smart Meter สอง ระบบควบคุมอัตโนมัติ สาม อุปกรณ์ไฟฟ้าอัจฉริยะ สี่ เอ ไอ ในการประมวลผลข้อมูลค่ะ เราสามารถใช้ เอ ไอ นะคะ มาช่วยในการทำงานในด้านต่างๆ ได้ เช่น ปรับจ่ายไฟตามการโหลดจริง สอง จัดการไฟฟ้าไปยังพื้นที่ที่สำคัญก่อนในเหตุการณ์ฉุกเฉินต่างๆ สาม ตรวจจับไฟรั่วไฟเกินความผิดปกติต่างๆ ของไฟ สี่ วางแผนการใช้พลังงานอัตโนมัติในตึก ห้า ช่วยให้ระบบไฟฟ้าคิดควบคุมตอบสนองได้ค่ะ
ตัวอย่างต่อไปคือการใช้ เอ ไอ ตรวจจับความผิดปกติ ปัญหาของความผิดปกติ อย่างเช่น ไฟลัดวงจร อุปกรณ์เสื่อม isolation breakdown สายส่งร้อนเกิน ซึ่งถ้าเราตรวจเจอได้ช้าก็อาจจะทำให้เกิดไฟดับเป็นวงกว้างได้ค่ะ ในส่วนของการทำงานของ เอ ไอ เอ ไอ จะวิเคราะห์รูปคลื่น วิเคราะห์แรงดันและกระแสเพื่อหาความเพี้ยน เอ ไอ จะตรวจจับสัญญาณก่อนเกิดความผิดพลาดจริง และจะแยกประเภทความผิดปกติ อย่างเช่น line to line หรือ line to ground ค่ะ ในส่วนของผลลัพธ์ของ เอ ไอ เอ ไอ จะสามารถลดเหตุการณ์ไฟดับได้ จะสามารถช่วยช่างให้วินิจฉัยแก้ปัญหาได้รวดเร็ว รวมถึงคาดการณ์ตำแหน่งที่อาจเกิดปัญหาได้ค่ะ อีกตัวอย่างของการใช้ เอ ไอ คือการใช้ เอ ไอ เข้ามาควบคุมพลังงานหมุนเวียนค่ะ เอ ไอ จะมีความจำเป็นมาก ๆ เมื่อพลังงานจากลมหรือแดดไม่มีความคงที่ ซึ่ง เอ ไอ จะช่วยให้เราสามารถพยากรณ์ปริมาณแสงแดดล่วงหน้าได้ ปรับมุมแผงโซลาร์เซลล์ให้รับแสงได้ดีที่สุด คาดการณ์ความแรงลมเพื่อคุมกังหัน รวมถึงจัดการชาร์จหรือจ่ายของแบตเตอรี่ storage ค่ะ ในส่วนของผลลัพธ์ เอ ไอ จะเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตไฟฟ้าให้ได้สูงสุด และจะสามารถลดความสูญเสียของพลังงานได้ค่ะ
สรุปนะคะ เอ ไอ คือเทคโนโลยีที่ทำให้คอมพิวเตอร์สามารถเรียนรู้ วิเคราะห์ และตัดสินใจได้อย่างฉลาด โดย Mechanic Learning Deep Learning และการเพิ่มประสิทธิภาพเชิงคำนวณ ในวิศวกรรมอุตสาหการ เอ ไอ ช่วยพยากรณ์การเสียของเครื่องจักร ตรวจสอบคุณภาพสินค้า และตารางการผลิต และปรับปรุง Supply Chain ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ในส่วนของวิศวกรรมไฟฟ้า เอ ไอ ใช้พยากรณ์โหลดไฟฟ้า บริหารจัดการระบบ Smart Grid ตรวจจับความผิดปกติของอุปกรณ์ และควบคุมพลังงานหมุนเวียน เช่น แสงอาทิตย์และลม โดยรวมแล้ว เอ ไอ ทำให้ทั้งระบบโรงงานและระบบไฟฟ้า มีความแม่นยำปลอดภัย และอัตโนมัติมากขึ้นค่ะ